อย่าเพิ่งเลิกเป็นหมอสิ
ยัง ไม่ ได้หรอ
ชื่อเฟิร์นค่ะ จมูกนี้มันอยู่มาสิบปีแล้วค่ะ แล้วตรงนี้มันค่อนข้างที่จะหดขึ้นไป
ก็คือเรื่องทรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เคยเสริมมากี่รอบแล้วนะครับ
สามรอบค่ะครั้งนี้เป็นรอบที่สี่
สามรอบ ครั้งก่อนๆมีปัญหาเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ มีปัญหาเหมือนกัน เสริมไปนานๆนะคะ ตรงนี้มันจะหดขึ้นขึ้นมาข้างบน
เสริมรอบแรกรอบสองทรงมันเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อ่ารอบนี้ก็เป็นทรงเปลี่ยนอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หาคุณหมอมือเบามา แล้วรีวิวของพี่นี่คุณหมอมือเบามาก
แล้วเป็นไงมั่งมาเจอคุณหมอเบสครั้งแรก
หมอก็พูดนานจนเข้าใจรายละเอียดเยอะมากๆค่ะ ไม่ทำให้เรากลัว
ก็เรารู้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองชั่วโมงกว่าเลยใช่ไหม
มากๆใช่
อ่าวันนั้น consult สองคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สองคนคุยรายละเอียดเรื่องรูปทรงจมูกเป็นแบบไหน ให้ข้อมูลเราได้แน่นมาก
แต่ละเทคนิคแล้วให้เราเลือกเองเหรอ
ๆ ใช่ค่ะ ให้เราเลือกเอง แล้วก็มีคุณหมอเขาจะแนะนำว่าตอนแรกคือจะทำเป็น open แต่หมอก็แนะนำว่าให้ทำเป็น semi open น่าจะดีกว่าเกี่ยวกับตัวเราน่าดีกว่า
อ๋อ อ๋อ แปลว่าตอนแรกเราตั้งใจมาอยากทำ open ใช่ไหมคิดว่าแบบแทงสุดดีสุด
ใช่ค่ะ ใช่
แต่พอมาคุยกับคุณหมอแล้วปัญหานี้สามารถแก้ได้ด้วยเทคนิค semi
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เราก็เลยโอเค ลองดูเทคนิค semi เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ให้ดูรูปเลยค่ะ before after การทำ
แต่ละเทคนิคว่า before after ทำออกมาแล้วเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูรูปทรงให้ด้วย
ใช่
วันนั้นออกแบบรูปทรงกันไปกี่ทรงอะครับ
สอง
สองทรงเป็นเป็นเทคนิค
สองค่ะ สอง
semi ทั้งคู่เลยไหม
semi semi ค่ะ ใช่ค่ะ อยากได้โด่งประมาณนี้ แต่ว่ายังมีความเป็นผู้หญิงนิดหน่อยตรงนี้ อันเดิมก็จะเป็นแข็งๆหน่อยตรงๆค่ะ
อันเดิมเป็นทรงตรง แต่ว่าอันใหม่นี้อยากได้เป็น
ใช่
slope
ใช่ เป็น slope
เป็น slope นิดนึง
มีความละมุนนิดหน่อย มีคนทำก่อน
อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ดูรีวิว แล้วก็ทำต่อเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์หลังทำกันนะครับประมาณตั้งหน่อย
โอเคค่ะ
ลอยไม่ไหวเนาะ นี่ขนาดใส่สูงยังลอย นะ อืม ห้าครึ่งนะปกติซิลิโคนมันจะอยู่ที่ประมาณสี่เซนไม่เกินสี่เซนครึ่ง อันนี้เกินมาประมาณจมูกเขายาวกว่าช่วงมาตรฐานประมาณเซนหนึ่ง นะ เย่
หมอ
อืม
หนูหลับเลย หนูหลับเลย
เป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคมาก
เดี๋ยวหมอเช็ดเลือดแล้วดูจมูกอีกทีนะ ทรงสวยแน่นอนมันเหมือนในรูปของจริงดูสวยกว่าในรูปอีกกล้าพูด
ๆหมอแก้ปมในใจเลยนะเนี่ย
อืม
หนูหลับหลับไปเลยหลับไปเลย
อืมแต่แบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งเลิกนะ
<laughs> ทำไมอ่ะจะเปลี่ยนทรงเหรอ
อย่าเพิ่งเลิก ทำไมก็เผื่อเปลี่ยนทรงไงอืม
แต่ว่าของเฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ถาวรนะไม่ได้รอสตาร์
ก็อย่าเพิ่งเลิกเป็นหมอสิ
ยังไม่ ไม่เลิกหรอก
<laughs>
โอเคไหม
โอเคมาก
เห็นไหมไม่ฟึดๆใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้ดังเหมือนที่คิดใช่ปะ
ๆใช่
หลับเลย
ก็หลับไปเลยหลับจริงๆหลับไปเลยไม่รู้ตัวเลย
เนี่ยหลังทำไม่ต้องรอยุบบงยุบบวมเลยหรอกเนี่ยจับดูมันก็ต้องแน่นอย่างเงี้ย
อืม
หายแล้วซิลิโคนเราไม่ดุกดิกดุกดิกแล้ว เดี๋ยวพอจมูกยุบบวมหลังตัดไหมเราใช้ชีวิตไปซิลิโคนมันก็จะไม่มีทางเคลื่อนอีกต่อไป โอเคปะ
สวยมาก
อืม
สวยมาก ขอบคุณนะคะหมอ
อืมปลายจมูกเหลือที่เดียวแล้วจมูกไม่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 ทูแล้ว
แต่ดูรูจมูกตัวเองสิ
เออ
แต่พอได้ประมาณนี้นะ
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้แบบเป๊ะ
ไม่แต่มันก็เหมือนคล้ายๆกันแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้น่าเกลียด
อืมพอดีเพราะว่าปลายกับปีกอยู่ระดับเดียวกันดูด้านข้าง รูจมูกเราจะไม่เปิดแล้ว
สวยมาก ไม่มีสองชั้นแล้วใช่ไหม
อืมใช่ปลายเหลืออยู่ที่เดียว ของเก่าปลายจมูกจริงเราอยู่ตรงนี้ไงแต่ดันไปใส่ซิลิโคนอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ หมอเก่งมากเลยอ่ะ
ของเรา
อันนี้ยังเก่า
นี่ของเดิม
อันนี้คือของเก่าเหรอคะ
ใช่
สั้นนิดเดียว
สิบปี
มันเป็นแค่แท่งซิลิโคนโดยที่ไม่ไม่มีทรงเลยก็คือแท่งซิลิโคนเฉยๆเลย
อืม
ด้วย
ขอบคุณมากๆนะคะหมอหมอพูดพูดคำไหนคำนั้นเลยไม่เจ็บมือเบามาก
มันเบา อืม ได้ ไม่ให้เรา
เราเบาจนหลับเลย
ไม่ให้เจ็บตัวฟรีอยู่แล้ว
<laughs> มือ
หลับ
ใช่หมอมือเบามากๆปม
เป็นไงปมในใจเราเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้าง
หมอคือหมอทำเจ็บทำแรงฉีดยาชาเจ็บหมอทำแรง ตอนนี้คือเหมือนปลดล็อกไปเลยปลดล็อกไปเลยจริงๆนอนหลับไปเลย
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้กลัวใช่ไหม
กลัวมากๆค่ะตอนเข้ามากลัวมากๆมือเย็นเท้าเย็นหมดเลย
เพราะว่าสิบปีที่แล้วนี่คือทรมานมากเจ็บมากใช่ไหม
ใช่ใช่มาก
เลยเลยทนมาตั้งสิบปีแล้วแบบไม่อยากจะทำไม่อยากจะแก้ใช่ป่ะ
ๆใช่ ใช่ทำมาสามครั้งหมอทำไม่เหมือนกันน้ำหนักมือไม่เหมือนกันวิธีทำก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
เป็นไงครั้งนี้
ครั้งนี้ คือครั้งนี้ดีมากๆประทับใจมากๆเลยค่ะ
คลายกังวลหมดเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีความกังวลคือหลับไปตอนไหนไม่รู้ตอนทำหลับไปเลยค่ะ
ผ่อนคลายยังไงบ้างแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
หมอเขาจะพูดตลอดเลยค่ะว่าเขาจะทำอะไรเขาจะบอกเราตลอดเลย คือทำให้เรารู้สึกไม่กลัวไม่อะไรเลยค่ะยาชาฉีดออกไปก็มือเบามาก ทำตอนไหนก็ไม่รู้ตื่นมาอีกทีตอนทำเสร็จแล้วค่ะหมอเรียกให้ตื่นดูทรง
น่าจะหลับตั้งแต่ช่วงแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ายาชาก็เบา
เบา
เบาเบากว่าที่อื่นใช่ไหม
เบาเบามากๆคือแทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะอืม
ถ้าเปรียบเทียบได้ไหมอะทีนี้ อ่าเหมือนเหมือนรถซิ่งรีวิวไหม
ใช่เหมือนเหมือนที่น้องรีวิวเลยคือน้องเข้ามาทำก่อน น้องบอกว่าไม่น่ากลัวไม่เจ็บไม่อะไรเลยตอนแรกเราก็ไม่เชื่อแล้วน้องให้ลองเองก็พอลองปุ๊บก็โอเคเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนภาพภาพที่เราคิดในหัว
ใช่
อ่าก็คือมือเบากว่าเยอะเลย
เบาเบามากๆเบามากๆมากๆเลย
เราจะไม่รู้สึก ถ้าเทียบ เปรียบเทียบได้ไหม ได้ไหมแบบเหมือนเจาะหูเหมือนมดกัดอย่างเงี้ยอ่ะได้ไหม
เทียบ โดนหยิกยังเจ็บกว่า
โดนหยิกยังเจ็บกว่าแปลว่าหยิกเจ็บกว่า
ใช่
มดกัดมดกัดนี้ถือว่าเบาเบาเบาหรือว่าหนักกว่า
มดกัดก็คือหนักกว่าค่ะ
หนักกว่าก็แปลว่ามดกัดเจ็บกว่าแต่ฉีดยาชาก็คือเบากว่าเยอะเลย
ใช่ ใช่ เบาเบามาก
อ่า แล้วเป็นไงเห็นทรงครั้งแรก
ๆสวยสวยมากๆไม่รู้จะพูดยังไงคือสวยมากๆจริงๆใช่ก่อนหน้านี้อะกังวลเรื่องรูปทรงเพราะจมูกมันจะมีสองชั้นใช่ไหมคะคือตอนนี้อะคือทำสวยสวยสวยมากเลย
ก่อนหน้านี้ ก็ซิลิโคนแล้วกับจมูกแล้วเนาะแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เรากังวลแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนะ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจเฟิร์น
กว่าจะได้ที่ถูกใจเสียตังค์ไปเท่าไหร่เนี่ยเฟิร์น
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเค
เสียตังค์เยอะ
เสียตังค์ไปเยอะสามรอบใช่ไหม
ใช่